Happy Birthday ครับมิ้นครับผมตอนนี้ก็ 5 ปีแล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบว่าครบรอบ 5 ปีแล้วก็ขอให้พี่ๆทีมงานมิ้นทุกคนก็มีความสุขกับ 5 ปีนี้ด้วยแล้วก็หวังว่าพวกเราจะได้ทำงานร่วมกันครับรู้สึกว่าเหมือนโตมากับมิ้นด้วยเพราะว่าเหมือนตอนที่เราเพิ่งเดบิวต์มาครับอย่างที่บอกมาเลยในงานว่าวันแรกงานแรกของพวกเราเลยคืองาน MintMagazine เป็นงานแรกๆแล้วกันไม่แน่ใจว่างานแรกสุดหรือเปล่าแล้วก็รู้สึกว่าพี่มิ้นอยู่กับพวกเราตั้งแต่เด็กแล้วก็เหมือนเลี้ยงดูเราตั้งแต่แบบว่าเรายังแบบ
เลี้ยงดู
คือแบบเลี้ยงดูจริงๆคือรู้สึกว่าตอนนั้นยังเก่งๆอยู่เพราะเราบอกว่าเป็นแบบเด็ก 12 คนนะพี่คิดภาพแบบเด็ก 12 คนถ่ายรูป magazine ด้วยกันมันก็แบบว่าเก่งๆไม่รู้จะถ่ายยังไงออกมาให้มันแบบออกมาพร้อมกัน 12 คนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนพี่มิ้นก็เหมือนเลี้ยงดูแล้วก็สอนเรามาตลอดเลยครับใช่ก็โตมากับพี่มิ้นจริงๆ
พวกเราก็ได้ถ่าย magazine กับพี่ๆที่ magazine บ่อยมากครับแล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้ถ่ายรู้สึกแบบพี่ๆ friendly มากแล้วก็เป็นกันเองมากรู้สึกว่า
ใช่
enjoy กับการถ่าย
จริงๆจำเซตแรกได้ไหมที่เราถ่าย
จำได้ว่าตอนนั้น
เดบิวต์
ที่บอกเรานอนแบบนอนแผ่ 12 คนเป็นแบบ 12 คนอ่ะใช่ใช่ใช่โหย้อนไปรู้สึกว่าตอนนั้นยังแบบว่ายังไม่รู้มุมหน้าตัวเองนะ
ตอนนั้นแบบถ่ายเก่งมากเลยครับรอบแรกแต่ว่าก็ได้ถ่ายกับพี่ๆเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเก่งขึ้น
ใช่ใช่รู้ว่าแบบสไตล์เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับอยากลองถ่ายแบบเขาเรียกอะไรเป็นแบบ silhouette ขาวดำขาวดำขาวดำอะไรอย่างเงี้ย black and white เพราะว่าปกติเราจะถ่ายแต่แบบเป็นสีสีสีสันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมดูมีความน่ารักรู้สึกว่าเราแบบเริ่มโตขึ้นละอยากทำอะไรใหม่ๆบ้าง
เป็นหนุ่มแล้ว
เป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มแล้ว
เข้าคอนเซ็ปต์ซิงเกิลใหม่หรือเปล่า
คอนเซ็ปต์ซิงเกิลใหม่อะไร
เท่
อ๋อ เอาว่าโอ้ยวันนี้มาแค่สองคนด้วย ก็ รอดูดีกว่าครับพี่
แต่ว่า
จริงๆเมื่อกี้เดินดูแต่ละมุมอ่ะเห็นมุมนี้ไหมที่เราหยิบมายืนทำคอนเทนต์อ่ะ
คุณพลเห็น
ครับ
ขาวดำเมื่อกี้เห็นไหมลูก
ไอ้ข่าวดำเมื่อกี้เราทำได้ไหม
โอ้ยวันนั้นออกอันนั้นต้องถามพ่อถามพี่ยงก่อนนะผม พี่สายหน้าเลย
พี่เกิดไหมเดี๋ยวกลับไปพี่เกิดกับกล้องแหละว่า อยากถ่ายขาวดำนะ
เอาจริงก็เคยยับยับอยู่ครับผม ยับยับบ้างแต่รู้สึกว่ารอก่อนแล้วกันครับ
อย่างไอ้ยืนมุมนี้เป็นไงบ้าง เห็นแล้วเป็นยังไง
ก็โอเคครับโอเค
โอเคหมายถึงว่าโอเคถ่ายเลย
ไม่เดี๋ยวขออีกสักแบบว่า50 ปีได้
จริงๆไหวไหมเราไปยืนตรงล็อกเกอร์แล้วแต่ละคนที่เขาถ่าย
ก็ผมว่าผมแบบ ไหว อยู่แหละ แต่ต้องใช้เวลาหน่อย ปั้นหน่อยปั้นหน่อย
งั้นคุณพลจะให้เวลาตัวเองสักเท่าไหร่คะ
ผมให้3 เดือนพอ
เพราะว่าตอนนี้เรามี
คือเรียกว่าพ่อแม่ก็ให้มาดีครับ ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นก็รู้สึกว่าเอาจริงช่วงนี้คือเด็กบัสก็เหมือนแบบออกกำลังกายครับถ้าสังเกตในไอจีก็เหมือนพวกเราจะไปฟิตเนสอะไรอย่างงี้ ความจริงก็โดนพี่ยงบอกว่าส่งให้ไปนี่แหละเพราะเราแบบต้องฟิตเตรียมคัมแบ็ค
อย่าง3 เดือนนี่เฉพาะเราหรือว่าเขาจะหลายคน
ดูได้เองก่อน
ที่ไม่ได้กดดันที่แค่ถาม
เอาแล้วแต่คนนะน้องเอง
เอ๋ว่าไง
3 เดือนไหวไหมคะลูก
เดี๋ยวไว้สัก3 ปีแล้วกันนะ
คือรอโตกว่านี้หรือว่ารอให้มันมากว่านี้
รอให้มันโตกว่านี้ดีกว่าครับตอนนี้แบบว่าเราก็เป็นโดนบัสเราไม่ได้ดีว่าปีหนึ่งก็แบบว่าอยาก
ยัง
แต่ว่าเมื่อ เห็นที่ขุนพลพูดก็คือว่าเราต้องเตรียมให้หุ่นเพราะจะ comeback ไง
คือผมแค่เตรียมตัวเฉยๆยังไม่ได้บอกว่าทำอะไร
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเหรอโอเค
ยังไม่เห็นอะไรพิเศษนะที่ต้องเตรียมตัวกันทั้งวงแบบนี้จะมีอะไรพิเศษออกมา
ก็โหหลายอย่างเลยครับแต่บอกไม่ได้เลยทุกอย่างครับ
ที่เราลงไม่ได้เลยเหรอ
บอกไม่ได้เลยคืออะไรไอ้ที่บอกได้คือ comeback นี่แหละแบบเราก็เตรียมตัวกันคือมันจะมีช่วงที่เราหายไปถ่ายรายการท่องเที่ยวใช่ไหมเราก็เหมือนแบบห่างหายจากการแบบเรียกว่าซ้อมเต้นซ้อมร้องอะไรอย่างเงี้ยพอแบบว่าได้กลับมาแบบต้องมา comeback ละอะไรอย่างเงี้ยเราเลยต้องแบบว่าออกกำลังกายแล้วก็เหมือนแบบกลับมาในเขาเรียก routine ที่เราทำปกติก็คือใช่ครับผม
ความโต
อะไรนะครับ
ลุคมันเข้มขึ้นเหรอ
ลุคเข้มขึ้นไหม ก็ ไม่เข้มขนาดนั้นแต่ก็รอดูด้วยครับอยู่ใน process อยู่ในกระบวนการครับ
ที่จริงมันจะมามันจะโตขึ้นกว่าเดิมมากแค่ไหน
โตขึ้นกว่าเดิมมากแค่ไหน
การ comeback ครั้งนี้
ก็โตขึ้น1 ปีครับพี่ไม่กี่ปีที่แล้วเรา
คุณจะ
ปีเรา21ใช่ไหมปีนี้ผม22
คนอ่ะฟิตขนาดนี้มันต้องโตขึ้นเยอะเลยลูก
เออมันต้องเป็น
คือแหมเพื่อนก็ไม่อยู่ช่วยแล้วด้วยเนี่ย
เออ แล้วเราขอตัวช่วยดู
เอจะเสริมอะไรมาเออ
เอมาช่วยพี่หน่อยลง
ก็
ถ้าโตขึ้น
จริงก็น่าจะโตขึ้นแล้วโตขึ้นนิดนึงนิดนึงแต่ว่าก็รอดูดีกว่า
อย่างไอ้สิ่งที่เรา comeback กลับมาอะไรที่เซอร์ไพรส์แฟน
เซอร์ไพรส์เอาจริงหนึ่งในสิ่งที่เซอร์ไพรส์คือสิ่งที่พวกเราเพิ่งเห็นไปเมื่อวานที่เปลี่ยนสีผมกัน
ใช่
ของผมก็มีพี่รันเป็นสีแดงนะครับแล้วก็พี่จิน
จินสีแบบ
สีขาว
ขาวๆบอลๆ
ก็ที่เราสองคนเราสองคนลองเปลี่ยนสีผมด้วยหรือเปล่าหรือไง
วิ อันนี้ไม่รู้จริงๆยังไม่ได้ spoil ยังไม่รู้เหมือนกัน
ดูเขาออกทองแบบนั้นแล้วเราอยากจะแบบ
เออเราจะเริ่มได้สีอะไร
คุณอยากสีอะไรอ่ะ
ผมอยาก
เอาแค่ความอยากเอาแค่ความอยาก ไม่เปลี่ยน
เอาสีนีออนแล้วนะครับ
เขียวที่อ่อนเหรอ
เขียวนีออนนะครับ
เออ
ไม่รู้ทำได้เปล่าแต่รอไว้ก่อนครับ
เอเอล่ะคะ
สีดำดีแล้วครับ
ไม่ค่อยเปลี่ยนสีเขาเปลี่ยนสีลูก
เออ
แบบความอยากถ้าจะเปลี่ยน
สีน้ำตาลแล้วกันสีน้ำตาล
ตาล
ไม่จริง
เราได้หรือว่ารูปร่างเมื่อไหร่
การ comeback เนี่ย
เรา comeback ใช่เราต้องรู้สึกว่าต้นเดือนหน้าครับเราจะมีเหมือนแบบว่าเรื่องปล่อยชิ้นงาน
ไม่กี่วันเราก็พูดได้แล้วนะ
อะไรนะครับ
อีกไม่กี่วันเราก็พูดได้แล้ว
ก็ตอนนี้ยังพูดไม่ได้ไงฮะเราต้องรอวันต้นเดือนก่อนตอน
จะเห็นอะไรบ้างคะจะเห็นอะไรก่อน
มี เป็นรู้สึกว่าจะเป็นชิ้นงานเป็น KV ก่อนเป็นรูปภาพก่อนแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมี teaser ออกมาอีก
เอา
teaser เสร็จก็น่าจะมี MV ต่อ
เป็นเพลงว่างั้น
ต้องเป็นเพลงอยู่แล้วครับพี่เราไม่ได้เล่นซีรีส์ครับ
แต่เพลงตอนนี้น่าจะเสร็จแล้ว
เพลงตอนนี้เหรอครับ
แล้วก็คุยกับพี่เจ
เพราะฉะนั้นก็คือ spoil ได้แล้ว
ยัง spoil ไม่ได้ยัง
นะท่าไหม
ท่านี้ก็ความจริงในงานนี้ก็เหมือน spoil ไปบ้างแล้วถ้าสังเกต
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเลยที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อยากเห็น spoil เดียว spoil เดียว
ท่าเหรอ อะไรดี
ถ้า
มีอะไรบ้าง
อะไรกัน
ไอ้ที่ spoil ไปแล้วอ่ะ
ท่านี้ท่านี้ท่านี้
อ่า
โชว์กล้ามเหรอโชว์กล้ามหรือเปล่า
อันนี้คือ กอดครับกอดเดี๋ยวมีคนเอาหน้ามาวางไว้แล้วก่อน
ใครจะวาง
เราไปวางเอวาง
เอเอวาง
เรามี12คนไงก็มาเป็นคู่
เราลองพูดเรากัน
เอามาลองดู
เราลองตอนนี้เราเหลือสองคนไงเราไม่มี12คนตอนนี้เราเหลือสองคน
อันนี้ ก็เอาจริงต้องไปเอาเองดีกว่าว่าเป็นใครครับครับผม
เอาไปว่าเราไม่ได้ไม่วางกันเองไม่ได้หรอ
อันนี้มางานด้วยกันเฉยๆไม่ได้เอาไปตัวนะ
อ๋อ ก็คือเราไม่ใช่คู่เรา
ไม่ใช่พวกเรา
อย่างนี้เองนอกจากไอ้เนี่ยการ comeback เนี่ยมันโตขึ้นมันยังไงบ้างสำหรับเราท่าเต้นหรือว่า
ผมว่าเอาจริงรู้สึกว่า พูดแล้วอย่างว่ามันเท่ขึ้น
เท่ขึ้นจริงครับไม่ใช่ครับ
เท่ขึ้น เป็น MV ที่แบบว่าเท่มากแล้วก็ ไม่ได้พูดไปเมื่อวานรู้สึกว่าถ้าปล่อยเคมีไปทุกคนน่าจะชอบมากๆ
ลงภาพความใส่ไปเลยครั้งนี้
ใช้คำว่าโตเป็นหนุ่มมาก
โตเป็นหนุ่มไหมก็ เอาจริงก็โตอยู่โตไหม
ก็โตแหละ
ก็โตแหละไม่โตเลย
โตแหละ
โตแล้ว
ตอนแหลแล้วก็ตอนแหล
จากเด็กน้อยเป็นชายหนุ่มหรือเปล่า
จากเด็กน้อยเป็น วัยรุ่นแล้วกันครับ
อ๋อ
ยังไม่ใช่หนุ่ม
เดี๋ยวไม่ใช่หนุ่ม
ใช่หนุ่มนี่พี่ครับ
เรื่องบนเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้ไป ร่วมแสดงก็มาชิคากับพี่
อ๋อ
ไทยแล้วก็พี่
พี่พีมใช่ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศในการร่วมงานกันกับพี่ๆรุ่นใหญ่
เอาจริงรู้สึกว่าเราเป็นเด็กที่ค่อนข้างแบบตบมุกโบ๊ะบ้ากันอยู่ละแต่พอไปเจอรุ่นใหญ่จริงๆรู้สึกว่าเขาแบบเก่งมากในการเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปเจอพี่เขาเล่นมุกก็เหมือนว่าได้เจอตัวจริงเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไปยืนเอาจริงวันนั้นไม่ได้แทบจะไม่ได้ไปต่อบทเลยรู้สึกไปยืนขำมากกว่าพี่เขาเล่นเพราะพี่เขาเล่นกันสนุกมากๆใช่
อย่างเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะที่จะต้องไปเจออะไรที่มันเซอร์ไพรส์มากๆเตรียมมากับเพื่อนอะไรไหม
เอาจริงมันด้นสดทุกอย่างเลยครับมันมีบทแหละแต่มันเหมือนเราไปด้นสดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เจอหน้างานแล้วประทับใจพี่คนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบ เข้าวันนั้น MVP ให้พี่แจ๊ดแล้วกัน
พี่แจ๊ส
พี่แจ๊ดรู้สึกว่าเป็นคนแบบว่า เขาเรียกอะไรแบบไหลง่ายไปง่ายอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบว่าส่งมุกอะไรเขาไปได้หมดเลยอะไรเงี้ยใช่
สิ่งที่เซอร์ไพรส์คือการปล่อยสุดของเราด้วยการท่าเต้นทั้งทีทั้งไทยเลย เป็นยังไงบ้างครับ feedback
ก็เอาจริงผมว่า feedback ท่าเต้นนี่ก็โอเคอยู่แต่สิ่งที่ feedback กลับมาเยอะสุดคือน่าเป็นชุดนี้
ชุดแบบ
ชุดแบบว่าเหมือนแบบสีสันแบบว่าแดงแดงเขียวส้มอะไรเงี้ยครบเลยใช่
สีสัน ติดใจไหมครับรายการแบบนี้
ผมรู้สึกว่าเป็น อะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนจำได้ว่าไปรายการก็บอกเขาไม่เคยเล่นตลกไม่เป็นนะครับพี่อะไรอ่ะปกติขายหล่อพี่ มาเล่นตลกนี่ไม่ใช่ทางครับเขาบอก
มันไม่ขนาดนั้นคือขายหรอก
มันไม่ถนัดเลย
แต่เราดูเนียนมากเลยนะดูกลมกลืน
ผมว่าผมก็หล่ออยู่นะพี่วันนั้น
อ่ะแล้วใครในวงมันตลกสุด
ผมให้ไทยแล้วกันไทยนี่เหมือนแบบเป็น feel อ่ะความจริงมีสองคนไทยกับพีมแล้วกันรู้สึกว่าไทยนี่เป็นสายแบบพูดพูดไปก่อนพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยพูด
เป็นคนไทยเหรอเป็นคนไทยเหรอ
รู้เรื่องเป็นคนไทยพูดไปเรื่อยแต่แบบรู้เรื่องไหมไม่รู้แต่แบบว่าพูดไปก่อนส่วนพีมนี่จะเป็นแบบว่าสายแบบชอบชอบหยอดชอบอะไรใช่ใช่
เรียกว่าไทยกับทีมในรายการนั้นที่ปล่อยสุดไปเลย
ก็สุดแล้วแต่ผมว่าพี่ๆเขาสุดกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไปก็ ไปยืนขำมากกว่าครับอะไร
เอเอสนใจไหมคะ
ใช่ทำได้ไหมพอเห็น
เออเนี่ย
เออ
นี่น่าไปนะ
ผมว่าผม น่าจะไปยืนเฉยๆนะถ้าเป็นรายการนี้
อุ้ย
เราอาจจะเป็นคนตลกก็ได้นะ
ไม่เราขายตลกบ้างหรือขายหลอก
เออ คือว่าเล่น
เราขายตลกหรือขายตลก
ขายตลอดเลยนะ
เอาจริงทั้งวงเราก็ขายหล่อครับพี่แต่ว่ามันแล้วเขาแล้วแต่คนแล้วกันเราก็วันนี้เราสองคนก็เรียกว่า มีแก็ปเวลามาได้อะไรส่วนเพื่อนเพื่อนเพื่อนอีก10 คนเขาเหมือนกระจายกันทำงานหลักๆกันอยู่ใช่ก็เลยมา
พี่พีกับพี่บิวกิ้นเนาะเขาก็แต่งงานกันไปแล้วเรา
ครับ
เขาแต่งคอนเสิร์ตแต่งงานไปแล้ว
ครับผม
เป็นไงบ้าง เขาเห็นงานแต่งเรา
ดีใจครับผมก็เป็นเคยร่วมงานมา ตอนนี้ก็ เรียกว่าอุ๊ยตอนนั้นพี่เขายังเป็นแบบว่าเป็นแบบ เป็น
เป็นยังไงเขาเป็นอะไรกัน
เป็นอะไรเนี่ย
ตอนที่เราอยู่ในกองเขาเป็นอะไรกัน
เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันเป็นนักแสดงที่ตั้งใจทำงานมากๆเราก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นแบบแรงบันดาลใจให้เราแบบตั้งใจทำงานมาถึงทุกวันนี้ คือผมมีทุกวันนี้ได้เพราะพวกเขาสองคนเลย
เราดีใจไหมที่พี่ต้องมีวันนี้กัน
เรียกว่ายินดีแล้วก็ อยากแบบมอบเขาเรียกอะไรวะแสดงความยินดีด้วยแล้วกันครับ
ว่าผมว่าชอบแหวนอะไรกัน
เขามอบแหวนด้วยนะฮะโอ้ ก็ยินดีด้วยครับ
ด้วยความที่เราอยู่ในชีวิตของพี่เขามาเริ่มต้นพร้อมกันเรายังมีอะไรอยากจะอวยพรอย่างเป็นทางการ
โอ้ย ยินดีกับความสำเร็จของพี่สองคนด้วยนะครับก็ขอให้ ทำงานด้วยกันแบบ happy happy ไปตลอดเลยครับผมหมื่นปีล้านปีด้วยกันตลอดเลยครับ
เรารู้สึกว่าเขารักกันดีดีกันได้
โอ้ย
มันเป็นอย่างนั้นนะ
ผมนี่ก็ผ่านมาทุกยุคทุกสมัยของพี่เขาเหมือนกันก็รู้สึกว่าเขาก็เติบโตมาด้วยกัน แต่ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบการที่ มีบิวกิ้นก็ต้องมีพีพีครับอะไรเขาต้องทำงานด้วยกันตลอด
แสดงว่าเราอยู่ในกองเราคิดว่าเนี่ยแหละเขาเหมาะสมกันสุดนะหมายถึง
คือเท่าที่จำได้ผมอยู่ในกองโดนแกล้งเดียวครับสองคนเนี้ยครับ <laughs> tag team แกล้งผม
เราเป็นเด็กน้อยสุด
ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบจำได้
<laughs>